สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ สำหรับร้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกแคคตัสนะคะ ต่างๆ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 25 บาทนะคะ มีผักตบชวาด่างด้วย นี่นะคะ 25 บาท แล้วก็จะมีพวกพืชกินแมลงนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ มะยมเงินมะยมทองก็ 80 บาท แล้วก็มีบอนดำสตูลนะคะ ขายเป็นหัวนะ 3 หัวร้อยนะคะ มีบัวบกโขดด้วยนะ นี่นะคะ เป็นพืชฟอกอากาศต่างๆนะคะ แล้วก็ร้านติดๆกันนี่ก็จะมีไม้ใบนะคะ หลากหลายชนิดมีทั้งไม้เขียวไม้ด่างเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นบอนสีไก่สุพรรณ250 นี่นะคะ แต่ละต้นก็จะมีราคาติดเอาไว้นะคะ นี่ มีเพชรพันล้านนะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย บอนสีก็จะเริ่มต้น 50 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเสือพาน นี่ ด้านบนนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ ง้าวกวนอูนะคะ 200 บาทนะคะ ต้นเล็กๆ แล้วก็มีฮกหลงด้วยนะคะ 100 บาทนะคะ แล้วก็มี Colocasia นิดหน่อยนะคะ Colocasia ก็จะมี Black Coral นะคะ แล้วก็ Black Magic Guy นะคะ ส่วนร้านถัดไปก็จะมีสยามมอนสเตอร่านะคะ นี่ ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมี พาไลโซนะคะ แล้วก็มี Colocasia นิดหน่อยนะคะ ร้านนี้ก็จะมีไม้ใบ มี Colocasia แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าไอศครีมนะคะ นี่ออมชมพูนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้ผีเสื้อราตรีนะคะ แล้วก็จะมีฟิโลใบเลื่อยด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีน้องพิงค์นะคะ สีสวยมากนะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะติดอยู่ที่กระถางนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้องถังทองต่างๆนะคะ เป็นถังทองหนามสั้นหนามยาวนะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ ราคาก็200บาทนะคะ หนามสั้นก็300กว่าบาทนะคะ นี่ส่วนร้านนี้นะคะ ก็จะมีบอนสีนะคะ เขาก็จะมีป้ายชื่อติด แล้วก็มีราคาติดเอาไว้นะคะ นี่ ลูกไม้นะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะตามป้ายเลยนะคะ แล้วก็มีชื่อติดเอาไว้ เราว่าดีนะคะ แบบนี้ก็ทำให้เราไม่ต้องถามชื่อ แล้วก็ถามราคาเลย ชอบต้นไหนก็เลือกหยิบได้เลย นี่นะคะ แล้วก็มีลูกไม้ต้นเล็กๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 200-300 นะพื้นที่ที่จัดงานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้น1นะคะ ของเซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะอยู่ประมาณกลางๆนะคะ ก็จะเห็นเด่นชัดเลยก็จะเป็นซุ้มนะคะ โซนนี้บอนสีเยอะมากนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะเนี่ยราคาก็จะมีติดไว้เลย แล้วก็มีชื่อนะคะ มีตั้งแต่ไซส์แบบจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งใครที่งบน้อยนะคะ ก็มาซื้อได้เหมือนกันนะคะ ซื้อไซส์เล็กๆไปนะคะ เอาไปเลี้ยงเอา รู้สึกว่าบอนสีนี้ก็ค่อนข้างโตไวอยู่นะคะ ในความรู้สึกนะคะ ไม่ใช่สายของเราแต่ว่าเราก็มีเลี้ยงอยู่บ้างนะคะเพราะว่าน้องน่ารักก็อดใจไม่ไหวที่จะซื้อกลับไปนะคะ นี่นะคะ บอนสีมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เลย อันนี้มีช้างเหลืองด้วยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ราคา 300,000 บาทนะคะ ถ้าใครชอบใหญ่ๆแบบจัดเป็นไซส์แม่พันธุ์ไปเลย พร้อมที่จะแบบผลิตลูกเลยก็ แนะนำเป็นต้นนี้เลยนะคะ ใหญ่สะใจมาก มีบอนกระดาษด้วยนะคะ อันนี้เป็นบอนเลมอนนะคะ นี่ฟาโลนะคะ น้องฟาโล 55,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นแดงอินโดนะคะ ราคา 80,000 บาท ร้านนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะซะส่วนใหญ่ นี่นะคะ มีฟลอริดานะคะ มีแดงอินโดนะคะ ต้นนี้ 450,000 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ชื่อร้านครูปิ๊กต้นไม้มงคลนะคะ นี่กล้วยผาด่างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยที่หายากนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะคะ ราคานะคะ ราคาก็สมกับความหายากของเขาล่ะค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีชื่อติดเอาไว้นะคะ แต่ละต้น สนใจต้นไหนก็สอบถาม แม่ค้าได้เลยนะคะ บอนกระดาษนะคะ 2,500 บาท อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะ แล้วก็จะมีอีพินะคะ มีฟาโลน้อยด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็น Colocasia ซะส่วนใหญ่นะคะ มีบอนเลมอนนะคะ มีฟาโล แล้วก็มีพวกลูก Colocasia ค่ะ เลี้ยงไซส์ประมาณนี้นะคะ ต่อไปอีก2เดือนเขาก็จะใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ บางต้นก็จะมีลูกค่ะ อโลฮานะคะ นี่ ราคาก็ จะอยู่ตามป้ายแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายเสียบเอาไว้ อันนี้บอนทองด่างนะคะ ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากนะคะ น่าจะเป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะ นี่นะคะ มอนสเตล่าไทคอน ร้านนี้ก็จะเป็นพวก ไม้นะคะ อุปกรณ์ตกแต่ง อันนี้บอนกระดาษไซส์ใหญ่ นี่นะคะ บอนสีนะคะ 50 บาท 80 บาทก็มีนะ อันนี้น่าจะเป็น Black Beauty นะคะ นี่ 600 บาทนะคะ พระนคร มี 1,500 บาท สวยมาก สาวน้อยปะแป้ง 25 บาทเองนะคะ อันนี้เป็น ไก่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นออดิบนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ ต้นนี้ ถ้าต้นลูกก็จะราคา 3,500 นะคะ ถ้าต้นแม่ก็ 50,000 บาทนะคะ พร้อมลูกๆเขาด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าใครชอบไซส์ใหญ่ๆ นี่น้องฟาโรห์นะคะ ใครสนใจยกเข่งก็มาดูได้ที่งานเลยนะคะ ชื่อร้านบ้านปลูกนะคะ ขายดีมากนะคะ เหมือนพ่อค้าแม่ค้ากำลังจะยุ่งๆอยู่นะคะ คนเยอะมากค่ะร้านนี้ ฟาโรต้นนี้ 12,000ฟาโร 12,000 ไซส์นี้ ฟาโร 12,000
แต่มันก็เริ่มเป็นห่อแล้วนะ
อืม
1,500 ก็ได้ 1,500 ก็ไปแล้วครับ
ครับ หน้าสวยตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม
ถ้าอันเนี้ยให้ 8,500
อ๋อ 8,500 เดี๋ยวขอถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะคะ ราคาไม่แพงนะ
บอก
มีแต่คนบอกว่าที่นี่แพง ไม่แพงนะ มีมอนสเตอร่าด่าง เนี่ยพี่แสบ ช็อตเด็ด
เอามาดูตั้งแต่แรกแล้วพี่ก็บอกถ่ายรูปได้เลย
นั่นแหละมาด่างเหลือง 8,000 บาท ฟาโลต้นนี้ 15,000
นี่คือต้นใบนี้เลยพี่ ขายเมื่อเดือนที่แล้ว ใช่ เป็น โอ้ล้านหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวใบก็ด่างครับ ความ
นี่นะคะ ต้นที่เด็ด สำหรับงานนี้นะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ราคายกกระถางอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะคะ นี่
สอบถามทางได้พี่ได้ครับ
แดงอินโดต้นนี้ก็สวยนะคะ มีโมจิโต้ด้วย
ถ่ายรูปได้
นี่นะคะ สวยมากนะคะ เหมือนจะเป็นบอนที่เขาผสมพันธุ์ขึ้นมาเองนะคะ ชื่อสวนมีพิษนะคะ พิษณุโลกนะคะ
อันนี้คือทราย
ร้านนี้มีแต่ต้นไม้สวยๆนะคะ
ยับแล้วพี่
นี่ ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เหมือนจะติดด่างชมพูแล้ว 80,000 บาท นี่นะคะ มีอัลโบด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมอนเหลืองนะคะ
วิธีการทำนี่เราก็ต้องออกนั้นเลยเหรอ ลากก็ไวขึ้นเนาะ
หืม
อันนี้สวย
พี่แซมเมื่อไหร่ของเราจะยาวได้อย่างเงี้ย
ต้นนี้ก็จะเป็นมอนสเตล่าด่างมิ้นท์นะคะ ราคา 2 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นคาราเมลนะคะ ราคา 500,000 บาทนะคะ สวยมากนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นโกลเด้นดราก้อนนะคะ จอร์จบูโน่นะคะ เอาจริงๆร้านนี้ก็ราคาไม่สูงมากนะคะ ช้างขาวต้นนี้ 150,000 นะคะ ถ้าเทียบกับในออนไลน์ทั่วไปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยโอกินาวาต้นก็ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ 25,000 บาท นี่ช้างเหลืองนะคะ 60,000 นะคะ นี่นะคะ มีไทคอนด้วยนะคะ นี่สตรอเบอรี่เชคนะคะ 99,000 นะคะ ชื่อร้านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีบุษราคัมด้วยนะคะ บุษราคัมต้นลูกๆเขาก็จะมีตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ มีแดงอินโดด้วยนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าเขาตัดขยายมาเองนะคะ ไม่ได้รับจากสวนอื่นเลยนะคะ ไม้ของเขาก็จะแข็งแรงนะคะ สนใจโอกินาวาอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มีบอนกระดาษด้วยนะคะ อันนี้เท่าไหร่นะ ช้างเหลือง 80,000
8,000 8,000 8,000
8,000 หรือ 80,000 8,000
8,000 ด่างน้อยไง
ด่างใบเดียว
ไม่ใช่80,000
อันนี้บอนกระดาษ 4,000
สวยนะ
นี่ก้านดำ อันนี้ 350K 350,000 <laughs>
350,000 เออ